สวัสดีค่ะ ชาวแฟนเพจทีเชอร์จ๋านะคะ วันนี้นะคะเนื่องในวันคล้ายวันสวรรคตของสมเด็จพระชนกาธิเบศรนะคะ เราโรงเรียนเทศบาลสี่มาร่วมอุทิศน้อมถวายในการ ใส่บาตรนะคะ ใส่บาตรตอนเช้า เพื่อถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระองค์ท่านนะคะ มีท่วนหน้าท่วนตานะคะ เล่นกล้องหน่อยค่ะป้าจ๋าป้าจี ค่ะวันนี้อิ่มบุญกันทั่วหน้า บางท่านก็สนุกกับการ บันทึกภาพนะคะ มาทางนี้ค่ะ หัวหน้าหัวหน้าหัวหน้าระดับประถม อันนี้รองพัฒนากรนะคะ อาครูยุ้ยแสนสวยนะคะ สาววิทยาศาสตร์ ตามด้วยนะคะที่เจ้าจ๋าพาคุยนะคะ ช่อง YouTube อันนี้แม่อันนี้แม่นวลนะคะ นวลนงนะคะ กับแม่จอยนะคะ อันนี้เป็นความสำนึกรักนะคะ จงรักภักดีต่อ พระชนกาธิเบศรนะคะ ของคนไทยทั้งแผ่นดินนะคะ สวยงามเลยนะคะ คน ทั้งจังหวัดชัยภูมิเลยนะคะ ในถนนบรรณาการแห่งนี้นะคะ หน้าศาลากลางชัยภูมิค่ะ นำคลิปสวยๆดีๆ เอาบุญมาฝากกันทุกคนนะคะ
กราบนมัสการนวัตี